แนวปฏิบัติการเพื่อความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นักศึกษาหญิงควรมัดผมให้เรียบร้อย ป้องกันการถูกดูดจากเครื่องที่มีแรงหมุนเหวี่ยง นักศึกษาที่จะเข้าห้องปฏิบัติการควรสวมรองเท้าหุ้มส้นปิดปลายเท้า ป้องกันการสะดุดเก้าอี้ สำหรับปฏิบัติการ นักศึกษาสวมแว่นตาสำหรับปฏิบัติการที่มีการใช้สารเคมีหรือสารชีวภาพที่รุนแรง สำหรับนักศึกษาที่สวมแว่นสายตาให้สวมแว่นตาสำหรับปฏิบัติการทับแว่นสายตาได้เลย ในการใช้ห้องปฏิบัติการไม่ควรรับประทานอาหาร ดื่มน้ำ รวมทั้งสูบบุหรี่ในห้องปฏิบัติการ ไม่ควรนำเครื่องสำอางมาแต่งหน้าหรือของใช้ที่ไม่จำเป็นเข้ามาในห้องปฏิบัติการขณะทำปฏิบัติการ เนื่องจากอาจเกิดการปนเปื้อนเข้าสู่ร่างกายได้ ห้ามหยอกล้อหรือเล่นกันระหว่างทำปฏิบัติการ จัดเก็บสิ่งของสัมภาระส่วนตัวในตู้เก็บสัมภาระให้เรียบร้อยก่อนทำปฏิบัติการ และไม่ควรวางสัมภาระไว้ทางเดินเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ในขณะทำปฏิบัติการระวังไม่ให้มือไปสัมผัสหน้า ตา หรือปาก ขณะอยู่ในห้องปฏิบัติการ ห้ามเคลื่อนย้ายวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ออกจากห้องปฏิบัติการโดยไม่ได้รับอนุญาต จัดเก็บอุปกรณ์ เครื่องมือ และทำความสะอาดพื้นที่ใช้งานให้เรียบร้อยเมื่อทำปฏิบัติการเสร็จแล้ว ศึกษาคู่มือปฏิบัติการให้เข้าใจก่อนเริ่มปฏิบัติการทุกประเภท ติดต่อเจ้าหน้าที่ประจำห้องปฏิบัติการก่อนเข้าใช้งานในห้องปฏิบัติการเพื่อแสดงความจำนงและวัตถุประสงค์ของการใช้งาน แนวปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยทางเคมี ศึกษาความเป็นอันตรายของสารเคมีจากเอกสารข้อมูลความปลอดภัย SDS เมื่อเตรียมสารหรือทดลองทางห้องปฏิบัติการควรติดป้ายฉลาก เลเบล ให้ชัดเจนทุกครั้ง ป้องกันความสับสนในความเป็นอันตรายและความผิดพลาดในการทดลอง ห้ามสูดดมไอระเหยของสารเคมีโดยตรงเด็ดขาด ระมัดระวังการใช้สารเคมีใกล้ปลั๊กไฟ หากมีการหกหรือกระเด็น อาจทำให้เครื่องมือชำรุดหรือเกิดอันตรายจากระบบไฟฟ้าได้ การเตรียมสารเคมีประเภทกรดด่างหรือสารระเหย ควรทำในตู้ดูดควันหรือฮูด ห้ามนำศีรษะเข้าไปในตู้ดูดควัน ให้อ่านผ่านกระจกของฮูดหรือตู้ดูดควัน การปฏิบัติตนเมื่อเกิดเหตุสารเคมีหกรดร่างกาย หากผิวหนังสัมผัสโดนสารเคมี ต้องล้างออกโดยทันทีด้วยน้ำสะอาดอย่างน้อย 15 นาที และทำการแจ้งเตือนบุคคลที่อยู่ภายในพื้นที่ให้รับทราบทันทีที่บริเวณสารหกหล่น ถ้าหากสารเคมีหกรดใส่ร่างกายหรือกระเด็นเข้าดวงตา ให้นักศึกษาถอดเสื้อผ้าที่ปนเปื้อนสารออก ล้างร่างกายหรือฉีดน้ำล้างดวงตาด้วยน้ำจากฝักบัวฉุกเฉิน Safety Shower ให้สะอาดอย่างน้อย 15 นาที ระมัดระวังการเคลื่อนย้ายขวดสารเคมีทุกประเภท แนะนำควรใช้รถเข็นในการเคลื่อนย้าย ป้องกันการตกหล่นของขวดสารเคมี ห้ามวางสารไวไฟใกล้แหล่งให้ความร้อน เพราะอาจทำให้เกิดการลุกติดไฟหรือระเบิดได้ ระมัดระวังปฏิบัติการที่มีการต้มหรืออบสารเคมีประเภทกรดด้วยความร้อน ให้ใช้ถุงมือกันความร้อนประเภทที่เหมาะสมกับการทดลอง สามารถกันความร้อนได้ ระมัดระวังการจุดไฟ ไม่ควรปล่อยให้ไฟติดทิ้งไว้โดยไม่มีคนดูแล เครื่องแก้วที่แตกควรเก็บไว้ในที่ที่จัดเตรียมไว้ ห้ามทิ้งลงขยะทั่วไป และทำการแจ้งเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการเพื่อลงบันทึก เมื่อเลิกทำปฏิบัติการควรล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาด วิธีการกำจัดสารเคมี เมื่อทำปฏิบัติการเสร็จแล้ว สารเคมีประเภทกรดด่าง รวมถึงสารเคมีประเภทอื่นๆ นักศึกษาจะต้องทำการทิ้งไว้ในภาชนะที่จัดเตรียมไว้ให้ ห้ามทิ้งลงอ่างน้ำ เนื่องจากอาจจะเป็นสารตัวทำละลายที่ไม่ละลายน้ำ สารประกอบโลหะเป็นพิษ หรือสารที่ทำปฏิกิริยากับน้ำ กรณีสารเคมีหกหล่นปริมาณมาก จะมีชุดจัดการกับสารเคมีหกหล่น Chemical Spill Kit เป็นเครื่องมือทำความสะอาดมาพร้อมกับคู่มือปฏิบัติงาน เตรียมพร้อมไว้ในห้องปฏิบัติการ และหลังจากทำความสะอาดเสร็จ ให้ทิ้งลงภาชนะที่บรรจุ ติดฉลากให้ชัดเจนว่าเป็นของเสียอันตราย สัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตรายของสารเคมีตามระบบ GHS มีทั้งหมด 9 ประเภท ดังนี้ แนวปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยทางชีวภาพ การสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลสำหรับห้องปฏิบัติการทางชีวภาพ มี 5 อย่างดังนี้ 1. เสื้อคลุมปฏิบัติการ 2. แว่นตาป้องกันสารชีวภาพ 3. หน้ากากอนามัย 4. ถุงมือ และ 5. ถุงคลุมรองเท้า ในการทำปฏิบัติการให้ทำความสะอาดโต๊ะปฏิบัติการด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทั้งก่อนและหลังปฏิบัติการ กรณีไฟไหม้บีกเกอร์ขนาดเล็กที่ใช้แอลกอฮอล์ ให้นักศึกษาตั้งสติ ใช้เพจแก้วปิดปากบีกเกอร์ รอจนไฟดับ แต่ถ้าหากไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ให้เรียนเจ้าหน้าที่หรืออาจารย์ประจำกลุ่ม ขั้นตอนการถอดอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลให้ถูกต้องตามลำดับดังนี้ 1. ถอดถุงมือที่ใช้ทำปฏิบัติการ 2. ถอดแว่นตาป้องกันทางชีวภาพ 3. ถอดหน้ากากอนามัย 4. ถอดถุงคลุมรองเท้า และ 5. ถอดเสื้อคลุมปฏิบัติการ วางชุดคลุมปฏิบัติการที่ถอดออกในภาชนะที่จัดเตรียมไว้แล้วนำไปนึ่งฆ่าเชื้อ หลังจากนั้นล้างมือฆ่าเชื้อด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์ ก่อนออกจากห้องปฏิบัติการทางชีวภาพ ให้ล้างมือให้สะอาดก่อนออกจากห้องปฏิบัติการทุกครั้ง กรณีที่ต้องดำเนินโครงการที่เกี่ยวกับเชื้อจุลชีพระดับ 2 จะต้องผ่านการอบรมความปลอดภัยทางชีวภาพระดับสถาบัน การจัดการสารชีวภาพหกรั่วไหลในห้องปฏิบัติการ ให้แจ้งเตือนผู้ร่วมงานและเจ้าหน้าที่ประจำห้องปฏิบัติการให้รับทราบ ออกจากพื้นที่ทันทีเป็นเวลา 30 นาที รอให้ละอองลดการฟุ้งกระจาย จากนั้นจัดเตรียมและใช้ชุด Biological Hazard Spill Kit สำหรับการจัดการแหล่งปนเปื้อน นำอุปกรณ์ดูดซับ Biological Hazard Spill Kit คลุมบริเวณดังกล่าวให้ทั่ว ราดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโซเดียมไฮโปคลอไรต์ 1% ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที คีบวัสดุดูดซับเศษแก้วแตก โดยไม่ใช้มือสัมผัสโดยตรง ทิ้งลงในถุงแดงหรือภาชนะที่บรรจุประเภทขยะติดเชื้อ ถอดชุดป้องกันอันตรายที่อาจปนเปื้อนระหว่างทำความสะอาดเชื้อ ใส่ถุงแล้วนำไปนึ่งฆ่าเชื้อ หลังจากทำการนึ่งฆ่าเชื้อให้ทำการซักผ้าแบบปกติ วิธีปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุเชื้อหกรดร่างกาย แจ้งเตือนผู้ร่วมงานให้ทราบเพื่อป้องกันการติดต่อ และการแพร่กระจายของเชื้อ และแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำห้องปฏิบัติการให้เร็วที่สุด เมื่อเชื้อหกรดบริเวณผิวหนัง ให้ทำความสะอาดด้วยสบู่และน้ำสะอาด เมื่อสัมผัสบริเวณดวงตา ให้ใช้น้ำเกลือล้างตา โดยล้างจากบริเวณหัวตาไปหางตา หากสัมผัสเชื้อบริเวณช่องปาก ให้ใช้น้ำเกลือความเข้มข้น 0.9% บ้วนปาก แล้วดื่มน้ำตามในปริมาณมาก นำผู้สัมผัสเชื้อไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษา หรือให้คำปรึกษาต่อไป การจัดการของเสียทางชีวภาพ ขยะที่มีการปนเปื้อนเชื้อ ให้ทิ้งลงถังขยะติดเชื้อถุงสีแดง ที่เตรียมไว้ในห้องปฏิบัติการ ส่วนขยะอื่น ๆ ที่ไม่มีการปนเปื้อนเชื้อ ให้ทิ้งลงในถังขยะทั่วไปได้ แนวปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยของห้องปฏิบัติการทางสุขศาสตร์ นักศึกษาจะต้องใส่เสื้อปฏิบัติการ กางเกงขายาว และรองเท้าหุ้มส้นในห้องปฏิบัติการทางสุขศาสตร์ เมื่อนักศึกษาต้องการใช้ห้องปฏิบัติการ รวมทั้งเครื่องมือทางสุขศาสตร์ ให้นักศึกษาติดต่อเจ้าหน้าที่ประจำห้องปฏิบัติการ เมื่อนักศึกษาได้รับอนุญาตให้ใช้เครื่องมือทางสุขศาสตร์ นักศึกษาต้องทำการอ่านคู่มือประจำเครื่องมือก่อนใช้งาน หลังจากที่นักศึกษาทำปฏิบัติการเสร็จ ให้นักศึกษาทำความสะอาดบริเวณที่ทำปฏิบัติการ รวมถึงนักศึกษาต้องทำความสะอาดเครื่องมือและจัดเก็บเครื่องมือที่ใช้ก่อนออกจากห้องปฏิบัติการ การปฏิบัติตนเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ ให้หยุดทำกระบวนการที่อาจก่อให้เกิดอันตราย หรือปิดเครื่องมือที่กำลังทำงาน หากสามารถดำเนินการได้อย่างปลอดภัย ให้ช่วยเหลือผู้ที่ตกอยู่ในอันตรายก่อน โดยตัวเองต้องไม่ตกอยู่ในอันตรายด้วย จากนั้นกดปุ่มสัญญาณเตือนที่อยู่บริเวณใกล้ห้องปฏิบัติการ และแจ้งเหตุให้ผู้ที่อยู่ใกล้เคียงได้รับทราบ พยายามดับเพลิงด้วยตนเองในกรณีที่มั่นใจว่าทำได้ปลอดภัยเท่านั้น โดยใช้ถังดับเพลิงชนิดมือถือที่จัดไว้หน้าห้องปฏิบัติการ วิธีปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ 1. ตั้งสติและประเมินสถานการณ์ 2. รีบอพยพออกจากพื้นที่ 3. ใช้ถังดับเพลิงอย่างถูกวิธี 4. แจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง และ 5. ตรวจสอบความปลอดภัยหลังอพยพ แผนผังการหนีไฟห้องปฏิบัติการชั้น 5 ของคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แผนผังการหนีไฟของห้องปฏิบัติการชั้น 4 อาคารบุญชูปณิธาน คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง ขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิงมี 4 ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. ดึงสลักออก 2. ปลดสายฉีด 3. กดคันบีบ 4. ส่ายสายฉีดไปบริเวณฐานของไฟ